เฮ้ยสนสนใจไหมโซโลโซโลสนใจไหม
ยิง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 
สนใจอะไรไม่รู้เรื่อง
เอ้ยพี่พี่ก๊อตพี่ก๊อตวับวับกลับวับกลับ
ยิงยิงยิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ก๊อตพี่ก๊อต
พี่ก๊อตวับกลับวับกลับอีพี่มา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 
ยิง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 ทหารเรือ
มาพี่ อย่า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 ไปรังแกอย่าไปรังแกทหารเรือพี่เอ้ยอย่า
อยู่
เอาสุด
ไปรังแกโจรสลัด
อันนี้มีกี่คนเนี่ย
ไป ใช
แบ่งแบ่งแบ่ง่ได้ไหมแบ่งได้ไหมแบ่งทีมแบ่งทีม
ไป ไม่มีอะไรทำกันแล้วเลย
มันไม่แบ่งกันแล้ว
แบ่งทีมได้ไหม
อันนี้แบ่งกันแล้วมันมันมีแต่คนอยากอยู่ฝั่งพี่
ไป
แบ่งทีมได้ไหมแบ่งทีมได้ไหม
ไป
เฮ้ยก่อก่อกบฏดิก่อกบฏดิ
ก็กบฏเลยก็กบฏเลยมันแบ่งแบ่งไอ ไปทหารเรือทหารเรือสามคนไป ไปอีกสองคนก็ได้ไปตัวสลัดสองคนก็ได้เออสามคนก็ได้
มาพี่กอนมาพี่กอนมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย เตรียมปืนใหญ่ ยิงไปครับทหารเรือ
เล่นที่อะไรก็ได้
เฮ้ย เฮ้ยข้างแล้วข้างแล้ว กูข้างแล้ว
ไปเลยไปเลยยิงมันสรุปคือโจรสลัดไล่ ไล่ทหารเรือ
โอ้โห แม่งโจรสลัดบรรทุกมาเต็มลำ เฮ้ย
เฮ้ย
เรือมันเร็วจังวะ
เฮ้ยเฮ้ยอ้าย
เฮ้ย พี่พี่เจ๊งนี่จนโจรสลัดตายคนหนึ่งอ่ะโดน พี่พี่ลูกเรือพี่ตายคนหนึ่ง
เอาเหรอ ใครวะ มามามาโจรสลัดมาขึ้นมาขึ้นมา
สามสามแล้วก็กูไม่เกี่ยว
เฮ้ย เฮ้ยโจรโจรสลัดโดนทหารเรือลุมโทรม
เออไม่ ไม่เดียว
อ้าวเอ้ย ยังไม่ไปไหนเลย
มันมันจะไม่ เหลือต่อเหลือต่อ
เฮ้ยยิงยิงยิง
ยิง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 เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยตกหนึ่ง
เฮ้ย
เรือระเบิด
ทำไมกูเห็นมึงอยู่กับที่วะ
พี่เหลือ
มันบักอะ ยิงยิงยิง
เอ้า
หนุกว่ะหนุกว่ะ
<laughs> เรียบร้อย
เฮ้ย
เฮ้ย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 เกินเกินเกิน แขนยังแขนยังขี้แขนเนาะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
พี่พี่ดูดิ พี่ดูดิลูกลูกเรือพี่ฟ้องพี่ดูดิลูกเรือพี่ฟ้องอ่ะ
เกินไปหรือเปล่า เกินไปหรือเปล่า เกินหรือเปล่าดิ เฮ้ยลุมโดนลุมโดนลุมทุกคนโดนลุมช่วยหน่อย
มึงอยู่ไหน
ช่วยหน่อยดิ
เฮ้ยแตกหนึ่ง
ล้มลำหนึ่งล้มลำหนึ่งล้มลำหนึ่ง ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ไปซื้อไปซื้ออุ้ย
สองลำสองลำสองลำ
อยู่ไหนกันวะ
เห็นพี่ครับขออะไร
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ไอ้เจอลำมึงด้านหน้า
เอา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 
กูติดบั๊กอีกแล้ว
ไล่เรือไล่เรือ
เรือลำน้อยลอยลำ
กูยิงออกละ
ไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยโดนตามอ่ะ
โดนตาม
ไอ้ด้านหลังมันทำอะไรวะ
หันเรือใส่แม่งเลย
ไม่โดนไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกอ้า ไปด้วย ไปด้วย
ล่าสุดเรือกูยิงไม่ออก
ไม่ให้ไป
ยิงยิงยิงเออสวย
โดน
เด็กอยู่ที่แย่เด็กที่แย่
เอ้ยเรือกูติดบั๊กฟิล์มฟิล์มเรือกูบั๊ก
เฮ้ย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 อย่าตีอย่าตีอย่าตีไปซื้อเรือไปซื้อเรือ
เอ๊ะ
ไปเรือล่มไปซื้อเรือเลย ขี้แคม
พี่ก๊อต พี่
ทหารเรือขี้แคม
ก๊อตมามาก่อนลงดันมาก่อนลงดัน พี่ก๊อตมาก่อนลงดัน
อยู่ไหนจะพาไปไหนกันดิพี่อยู่เกาะบิ๊กเอ ฮัทเอหนวดดำแล้ว
เออนั่นแหละพี่รออยู่นั่นแหละ
อันนี้ยิงออกไหม
พี่ก๊อตพี่ก๊อตรอด้วยเรา
ทำไมยังยิงไม่ออกวะ
รอด้วยเราเราเราค่อยไปเที่ยว
ออกเก็บไม่ออก
ทหารเรือขี้แคม
เฮ้ยปืนกูยิงไม่ออก เฮ้ยเรือโซโลมุ่งหน้ามาก่อนเพื่อนนะ อย่างนี้ต้องหันเรือใส่แล้วไหม
เออ
เข้ามา
เข้ามาสิ
เข้ามาดิ
เฮ้ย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 
ชนกันเองอ่ะ เฮ้ย
โดน
เฮ้ย ล้มล้มเรือล้มตอนนี้เรือล้ม
เลี้ยว อืมวืด
เฮ้ยเฮ้ยดูดิไอ้นั่นแม่งลงปันอย่างเดียวอ่ะ
ซื้อเรือซื้อเรือใจเย็นใจเย็นซื้อเรือซื้อเรือ
โอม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  โอมโอมโอม
เลยวางวางวางผมก่อนไหมนี่พี่ก๊อตพี่ก๊อตพี่ก๊อตอยู่ในไหมนี่อยู่ในดิสไหมเนี่ย
วางแผนยังไงให้ฝ่ายตรงข้ามรู้อะไรเงี้ย
เออนี่ เฮ้ย ของของเราต้องแบบ เอาเอาเลยปะ เริ่มเลยไหม
ฟิล์ม
เออ
มึงเข้าไปใจกลางฟิล์มเข้าไปใจกลางกับเพื่อนเลยแล้วกูจะอยู่ตรงนี้รอดูพวกมึงตายโอเคปะ
เฮ้ยเกินไปเปล่า
ไม่ไปเลย ไปเลยพี่ก๊อตจะพึ่งพี่ก๊อตจะพึ่งปล่อย เอ บี ซี ลุยเดี่ยวบ้าง เอ บี ซี อยากโดนอ่ะ
แต่ก็ได้เปรียบฟิล์ม
เฮ้ยไปเลยเหรอไม่มีสัญญาเลยอะ
ไปไปไป สามคนลุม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 เรือโซโล่เนี่ยลุมเรือโซโล่เนี่ย ลุมเรือโซโล่วิ่ง
ไม่โดนมันยิงไม่โดนยิงไม่โดนกูยิงไม่โดนกู
วิ่งวิ่งไปเอาเรือโซโล่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนกันเฮ้ย เฮ้ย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 
เดี๋ยวลง
เฮ้ยเรือกูพัง
ยิงได้ ยิงได้เม็ดหนึ่งวันนี้
ยังข้างในหิว
เฮ้ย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 
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนลุมเฮ้ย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 
กำลังไปกำลังเอ้ยกูโดนโมจิ
เอ้ย เรียบร้อยไปไปยืนยืนที่เดิม ซื้อเรือใหม่
เอ้ย